บันทึก โอเคค่ะ โอเค งั้น ดูเลย วันนี้จะว่าด้วยเรื่องของ การ integrate นะคะ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องของการ integrate นะคะ ปึ๊บ โอเค นักเรียนเห็นหน้าจอที่ครูแชร์อยู่ใช่ไหมคะ ปึ๊บไปสไลด์อย่างรวดเร็ว เห็นอยู่ใช่ไหมลูก
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ คราวที่แล้วเรา integrate กันไปแล้วในใบงานที่ 2.6 แต่ไม่ได้ทำข้อที่ ติด square root เนาะ ไม่ได้ทำข้อที่ติด square root นะคะ คราวนี้จะ integrate ได้ก็เหมือน diff ค่ะ นักเรียนก็ต้องเป็นยังไง ก็ต้องทำเลข ที่ติด square root ให้เป็นเลขยกกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนโจทย์ให้มันมองเห็นเลขชี้กำลังเนาะ มันก็คือ x คูณด้วย square root x คือ x ยกกำลังอะไรคะ x ยกกำลัง1ส่วน2เนาะ
1/2ค่ะ
เศษ1ส่วน2ใครตอบครูเอ่ย
จิรนันท์เขียนพลกังค่ะ
x ยกกำลังเศษ1ส่วน2จิรนันท์ห้องกอหรือห้องขอลูก
ห้องขอค่ะเลขที่25 23ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ นะคะ คราวนี้ บวกด้วยค่ะ บวกด้วย เศษ1ส่วน x ยกกำลัง3เลขชี้กำลังถ้าเป็นส่วนเลขชี้กำลังเป็นลบ ย้ายไปข้างบนเลขชี้กำลังจะเป็นบวกแต่ถ้าเป็นส่วนเลขชี้กำลังเป็นบวกย้ายไปข้างบนเลขชี้กำลังจะเป็นลบ มันคือบวก1ครูจะกลับนะคะจากเปลี่ยนหารกระโดดขึ้นไปเป็นคูณนะคะคูณกับ x ยกกำลังลบ3ค่ะ คราวนี้จะ integrate ได้นะคะจะต้องเห็นเลขชี้กำลังไม่พอจะต้องทำให้เป็นตัวเดียวกันนักเรียนดู x คูณ x ยกกำลังเศษ1ส่วน2ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเพราะฉะนั้นได้ x ยกกำลัง x ตัวแรกเป็นเลขชี้กำลังเป็น1 1บวกเศษ1ส่วน2ได้อะไรลูก
2/2
2/2
1บวกเศษ1ส่วน2ไม่ใช่2ส่วน2บวกใหม่บวกใหม่จะบวกลบเศษส่วนได้ส่วนต้อง
3/2 ค่ะ
เท่าไหร่คะ3ส่วน2ถูกต้องค่ะ
3/2ค่ะ พิมพ์ระพีพันธ์ค่ะ31ค่ะ
โอเคค่ะ เป็น x ยกกำลังเศษ3ส่วน2นักเรียนรู้ไหมม.6 อ่ะตกม้าตายเรื่องนี้ตลอดเลย integrate ได้ diff ได้ concept ได้แต่ตกม้าตายเรื่องบวกลบเศษส่วนนักเรียนไปทบทวนนะมันคือเนื้อหาคณิตศาสตร์ป.3 นะ เพราะฉะนั้นบวกด้วยสัมประสิทธิ์เป็นเลข1เราไม่ใส่นะคะ x ยกกำลังลบ3 x ยกกำลังลบ3อ่ะคราวนี้ เดี๋ยวบางคนเพิ่งเข้ามาจะงงอะไรเดี๋ยวครูพูดปฏิยานุพันธ์บางทีครูพูด integrate ภาษาไทยเรียกว่าปฏิยานุพันธ์ แต่เวลาเดี๋ยวนักเรียนเข้ามหาลัยเขาจะเรียกว่า integrate นักเรียนฟังให้มันคล่องบางตอนครูอยู่มัธยมนะถ้าไม่พูดแบบทับศัพท์ไม่พูดทับศัพท์คณิตศาสตร์ครูไปมหาลัยครูงงเลยอะไรว่า diff อะไรว่า integrate อะไรอย่างนี้เนาะนักเรียนฟังให้มันชินเนาะสำหรับคนที่จะเรียนวิศวะนะคะคราวนี้ พอเราหาปฏิยานุพันธ์ เนี่ยจาก f เล็กมันจะกลายเป็น f ใหญ่ จาก f เล็กมันจะกลายเป็น f ใหญ่ ปกติเวลา diff จะใส่ prime ใช่ไหมคะแต่ถ้าหาปฏิยานุพันธ์จะ f เล็กจะกลายเป็น f ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น อ่ะแปลว่าตรงนี้คือการหาปฏิยานุพันธ์ละ ปฏิยา นุพันธ์ละ นะคะ ปฏิยานุพันธ์ เลขชี้กำลังจะบวก1เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น x ยกกำลังเศษ3ส่วน2บวกกับ1ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็น3ส่วน2บวกกับ1ค่ะ บวกด้วย x ยกกำลังลบ3แล้วเอาบวก1ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นลบ3บวก1ได้อะไรคะได้ลบ2ครูเขียนลบ2เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมบวก c ค่ะ นักเรียนค่ะคนที่ส่งการบ้านครูมา อะไรตัดกันได้ให้ตัด คนไหนที่ยังส่งในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้โดนแบบหักคะแนนส่งช้า บางทีครูจะส่งกลับไปนักเรียนเอาไปตัดกันให้เรียบร้อยจะได้คะแนนแบบเต็มอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น3ส่วน2บวก1ได้อะไรลูก3ส่วน2บวก1
5/2ค่ะ
ถูกต้องค่ะมันคือ3ส่วน2บวก2ส่วน2 3ส่วน2บวก2ส่วน2 3บวก2เป็น5มันคือ x ยกกำลังเศษ5ส่วน2ค่ะ มันก็หารด้วยนะคะหารด้วยเศษ5ส่วน2แต่ครูให้เทคนิค ครูให้เทคนิค เวลาหารด้วยเศษส่วนค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเราจะไม่เขียนแบบนี้ถ้านักเรียนสังเกตเห็นว่าเลขชี้กำลังเป็น5ส่วน2นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนนักเรียนเขียนเป็น2ส่วน5ค่ะมันคือคูณด้วย2ส่วน5ครูกลับ ทันครูไหมคะเมื่อกี้มันคือ5 x ยกกำลังเศษ5ส่วน2หารด้วย5ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจาก5ส่วน2เป็นคูณด้วย2ส่วน5มาดูตัวต่อไปค่ะ เมื่อกี้ใครตอบครูคะ
เลขที่31ค่ะ
เลขที่31พิมพ์รับพีพันเนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่ได้คะแนนแล้วคราวนี้บวกหารลบค่ะบวกหารลบค่ะก็จะได้ลบใช่ไหมคะ คราวนี้เราเขียนครั้งเดียวเลยค่ะ มันก็จะได้ลบค่ะ ลบ x ยกกำลังลบ2ส่วนด้วย2ค่ะแล้วก็บวก c ค่ะจัดรูปให้ดูดีขึ้นมันคือ2ค่ะนักเรียนดูนี่ x ยกกำลัง5ส่วน2ค่ะ5ส่วน2คือรากที่2ซ้ำกัน2ตัวดึงมา1ตัว ครูดึง x ยกกำลังเดี๋ยวครูบอกนะ ไอ้5ส่วน2เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ4ส่วน2บวก1ส่วน2ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ4ส่วน2บวก1ส่วน2ถ้าอยู่ใน square root x ยกกำลัง4ถอด root ออกมาได้ x ยกกำลัง2เพราะอะไรพอตัดกันปุ๊บ4ส่วน2เหลือ2นะ เพราะฉะนั้นเหลือ x ยกกำลังเศษ1ส่วน2เหลืออยู่ใน root ก็คือ root x หารด้วย5ค่ะ ลบด้วยค่ะ จัดรูปให้เรียบร้อยนะคะลบด้วยนะคะเศษ1ส่วนด้วย2ค่ะ x อยู่ข้างบนเลขชี้กำลังเป็นลบค่ะย้ายมาข้างล่างเลขชี้กำลังเป็นบวกค่ะ แล้วก็บวกด้วย4ค่ะ คำตอบคือ ตัวนี้คำตอบคือตัวนี้ โอเค คำตอบคืออันนี้นะคะ หน้าจอ ต่อไปค่ะ มาดูต่อจงหา fx เมื่อกำหนด f prime x มาให้ ทวน เวลาเรามี fx เวลาเรามี fx ถ้าเราดิฟ จะได้ f prime x แต่ถ้ามี f prime x มาให้ กลับกันค่ะถ้า integrate จะได้ fx ทำกลับกันเห็นไหมคะให้ f prime x มาให้ถ้าเอาไป integrate นะคะ จะได้ fx โอเคนะคะถ้าเอาไป integrate จะได้ fx เครื่องหมายคล้ายๆถั่วงอกคล้ายๆตัว s เนี่ยเขาเรียกว่า integrate นะคะ ครูขออนุญาตต่อไปเรียกแบบ integrate เลยนะครูขออนุญาตเรียกทับศัพท์นะคะ ขออนุญาตเรียกปฏิยานุพันธ์ว่า integrate เลย อันนี้ diff อันนี้ integrate ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่2ใหญ่ หา fx ก็จะได้ หา fx ก็จะได้เขามี3ก็เพิ่มเข้าไปเป็น 3x บวก c ค่ะ หา fx ก็จะได้ 3x บวก c ต่อค่ะทันครูไหมคะ ถ้ามีตัวเลขเวลาเรา integrate ให้เติม x แล้วก็บวก c เข้าไปต่อไปค่ะ ข้อที่2ค่ะ ข้อที่2เอามา integrate ได้อะไรเขามีเลข4เราใส่เลข4ตามเขา เขาเป็น x ยกกำลัง3เราเป็น x ยกกำลังอะไรคะ
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
ต้องค่ะ x ยกกำลัง4ค่ะ x ยกกำลัง4หารด้วยเลยคะ
สี่ค่ะ
สี่
ถูกต้องค่ะ x ยกกำลัง4ก็ต้องหารด้วย4ค่ะ แล้วก็อย่าลืมอะไรคะ
บวกสี่ค่ะ
บวกสี่
แล้วก็อย่าลืมบวก c ค่ะแล้วก็อย่าลืมบวก c อะไรตัดกันได้ตัดใช่ไหมเอ่ย4ตัด4ได้เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบจริงๆคือ x ยกกำลัง4บวก c ค่ะ x ยกกำลัง4บวก c ค่ะ ใครตอบครูบ้างเมื่อกี้
เลขที่27ธันวาภรณ์ค่ะ
เลขที่27ชื่ออะไรนะ
ธันวาภรณ์ค่ะ
ธันวาพร มันจะไม่เห็นเลขที่ โอเค ใครอีกคะ
เลขที่30ปภาวรินทร์ค่ะ
ค่ะใครอีกคะ
เลขที่28ค่ะ นภัสสร
นภัสสรใครอีกคะ หมดแล้วใช่ไหมคะ ต่อเลยค่ะถ้างั้น ต่อไปข้อที่3ค่ะ ไปแบบรัวๆข้อที่3 f(x) ค่ะ มีค่าเท่ากับค่ะ มีใครจะตอบไหมข้อนี้ <laughs> ทำแบบฝึกหัดมาแล้ว ได้เลยคะ งั้น ได้ 7x ยกกำลัง6ส่วน6ค่ะ บวก 3x ยกกำลังจากกำลัง3เป็นกำลัง4ส่วน4ค่ะกำลัง4ก็หาร4ลบ x จากยกกำลัง2ก็เป็นยกกำลัง3แล้วก็ส่วน3ค่ะ บวกตัวสุดท้ายจาก3เฉยๆก็ใส่ 3x ค่ะ แล้วก็บวก c ค่ะ ไม่มีอะไรตัดกันได้ก็ไม่ต้องตัดค้างไว้แบบนี้นะค้างไว้แบบนี้นะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4ข้อที่4ได้ ก่อนที่จะ integrate จะต้องจัดรูปให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวครูจัดรูปก่อนนะคะ จัดรูปได้ x ยกกำลังลบ3กระโดดขึ้นมาข้างบนคูณ1ก็ได้ x ยกกำลังลบ3บวก 2x ยกกำลังลบ2นี่คือโจทย์นะนี่จัดรูปนี่คือโจทย์ เพราะฉะนั้นเวลา integrate ก็จะได้ x ยกกำลังจากลบ3บวก1ก็เป็น x ยกกำลังลบ 2ค่ะ
ลบ
หารด้วยอะไรคะ x ยกกำลังลบ2ก็ต้องหารด้วยลบ
ลบ
ลบสอง
อะไรคะ
-2
ลบ 2ถูกต้องค่ะ
ลบสอง
แล้วก็บวกจาก x ยกกำลังลบ2เป็น x ยกใส่เลข2ตามเขาก่อน 2x ยกกำลังจากลบ2เป็นลบเลยคะ
ลบหนึ่ง
หนึ่ง
ลบ1หารด้วยอะไรคะ
ลบหนึ่ง
หารด้วยลบ1แล้วก็อย่าลืม
บวกสี่
บวกสี่
บวก c ค่ะแล้วก็อย่าลืมบวก c คราวนี้เราก็จัดรูปให้เรียบร้อยค่ะ บวกหารลบได้ลบค่ะ ได้ลบแน่นอนเอาเขียนลบไว้ข้างหน้าลบ1ส่วน 2 x ยกกำลังลบ2ย้ายมาข้างล่างเป็น x ยกกำลัง2ค่ะ บวกค่ะลบได้ลบค่ะลบ2ใช่ไหมคะ2หารลบ1ได้ลบ2นะคะ x ยกกำลังลบ1ย้ายมาข้างล่างค่ะ x ยกกำลังลบ1ย้ายมาข้างล่าง
เอ็กซ์กำลังหนึ่ง
ย้ายมาข้างล่างเป็น x กำลัง1 x กำลัง1ก็ไม่ต้องเขียนแล้วก็บวก4ค่ะ อันนี้ข้อที่4อันนี้ข้อที่4เมื่อกี้ข้อ3ครูยังไม่ให้ต่อไปค่ะ ข้อนี้ข้อ5ข้อนี้ต้องเปลี่ยนรูปโจทย์ ข้อนี้ต้องเปลี่ยนรูปโจทย์ก่อน เวลามีรูทต้องให้มันเห็นเลขชี้กำลังเพราะฉะนั้นโจทย์มันจริงๆคือ x คูณกับ x ยกกำลังเศษ1ส่วน2เมื่อกี้ใครตอบครูบ้างครูลืมถามเลขที่ มีใครที่ตอบครูแล้วยังไม่ได้คะแนนไหม
หนูค่ะเลข
จิรัชยา22ค่ะ
จิรัชยากุลีเนาะเลขที่22 มีใคร
ค่ะ
10 พานิชาค่ะ
อีกไหมคะ อะไรนะคะ
เลขที่10พานิชาค่ะ
อานิชาเลขที่10โอเคค่ะ มีอีกไหมเอ่ยเมื่อกี้ ไม่มีแล้วใช่ไหมต่อไปบวกค่ะ บวกค่ะ x ยกกำลังนักเรียนท่องเศษอยู่ข้างในส่วนอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นข้างในเป็น x ยกกำลังสองเศษเป็น2ค่ะ ส่วนอยู่ข้างนอกรากที่3ก็เป็น3ค่ะ โจทย์มันคือตัวนี้ แต่บังเอิญตัวหน้ามันมี x อยู่2ตัวนักเรียนต้องรวม x ก่อน x เจอบ่อยมาก x คูณ root x ได้ x ยกกำลังเลยนะคะ3ส่วน2บวก x ยกกำลัง2ส่วน3 เพราะฉะนั้น ถ้า integrate ปุ๊บ ก็จะได้ x ยกกำลัง3ส่วน2บวก1 x ยกกำลัง3ส่วน2บวก1ส่วนด้วย3ส่วน2บวก1บวกด้วย x ยกกำลัง2ส่วน3เอาไปบวก1ส่วนด้วย
2ส่วน3บวก1
ใช่ค่ะ2ส่วน3บวก1แล้วก็บวกอะไรคะ
4
บวก c ค่ะแล้วก็บวก c ค่ะ แล้วก็บวก c สุดท้ายแล้วได้เท่าไหร่ใครได้3ส่วน2บวก1นักเรียนสังเกตอย่างนี้ เวลาส่วนมันเป็นอะไรเลข1มันจะเป็นตามนั้นอย่างส่วน2เนี่ย1มันก็จะกลายเป็น2ส่วน2ทันทีอย่างส่วน3เนี่ย1มันก็จะกลายเป็น3ส่วน3ทันที เท่าไหร่คะ ได้ไหม เป็น x ยกกำลัง3ส่วน2บวก1เป็น x ยกกำลังอะไรคะ3ส่วน2บวก2ส่วน2เป็น5ส่วน2ถ้า5ส่วน2ตัวนี้จะเป็น2ส่วน5ถ้า5ส่วน2ตัวนี้จะกลายเป็น2ส่วน5ถ้าเลขชี้กำลังเป็น5ส่วน2ตัวข้างล่างจะคูณด้วย2ส่วน5บวกกับค่ะ2ส่วน3บวก1 2ส่วน3บวก1เป็น2ส่วน3บวก3ส่วน3เป็น5ส่วน3เพราะฉะนั้นได้ x ยกกำลัง5ส่วน3คูณกับ3ส่วน5แล้วก็บวก c ค่ะ จริงๆนักเรียนตอบครูแค่นี้ได้ไหมได้ตอบแค่นี้ก็ได้คะแนนแต่นักเรียนต้องฝึกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไปสอบเข้ามหาลัยเขาอาจจะต้องจัดรูปอะ ก็ดูถ้าส่วนเป็น2ซ้ำกัน2ตัวดึงมาเป็น1ตัวเพราะ x ยกกำลัง2ทำไมซ้ำกัน2ตัวดึงมา1ตัวดูเนี่ยรากที่2ของ x ยกกำลัง2เห็นไหมเวลาถอดรูทออกมาจะเหลือแค่ x เพราะฉะนั้นรากที่2ของ x ยกกำลัง4ถอดออกมาจะเหลือแค่ x กำลัง2เพราะฉะนั้นตัวนี้5ส่วน2 5ส่วน2 2 2เป็น4เนาะเพราะฉะนั้นดึงออกมาจะเป็น2 x ยกกำลัง2 5คือ4บวก1 4ดึงออกมาเป็นเลข2นะคะอยู่ในรูทตัวหนึ่ง ปึ๊บ ส่วนด้วย5บวกด้วยค่ะ3ส่วน5 x ยกกำลัง5ส่วน3 3 1เป็น3ค่ะดึงออกมาได้ตัวหนึ่ง เหลือเศษ2ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือรากที่3ของ x ยกกำลัง2แล้วก็บวกกับ c ค่ะ ข้อนี้ตอบอันนี้นะคะ ข้อนี้ตอบตัวนี้ เหลือประมาณ5นาทีประมาณ5นาทีสุดท้ายคราวนี้มาดูค่ะ การหาปริพันธ์ คือ ประมาณอาทิตย์หน้าน่าจะใกล้จบแล้วนะ เพราะฉะนั้นอย่าขาดเนาะประมาณอาทิตย์หน้าน่าจะใกล้จบคอร์สละแล้วก็จะเตรียมเก็บคะแนนเตรียมตัดเกรดละ หาปริพันธ์โดยใช้สูตรสรุปเขาสรุปเนาะ สรุปก็คือถ้ามีตัวเลขค่ะ เวลา integrate ปริพันธ์ก็คือ integrate ใช่ไหมคะเวลา integrate ตัวเลขก็เติม x แล้วก็บวก c เข้าไป ถ้ามี x ยกกำลัง n ค่ะ ก็เอาเลขชี้กำลังบวก1แล้วก็หารด้วยตัวนั้นแล้วก็บวก c ค่ะ สูตรบวกสูตรลบ แต่ integrate ไม่มีสูตรคูณสูตรหารนะคะ คราวนี้อันนี้คือสัญลักษณ์เมื่อกี้เขาใช้คำพูดว่าหาปริพันธ์อันนี้คือสัญลักษณ์คล้ายๆเครื่องหมายถั่วงอกเนี่ย มันเรียกว่าอินทิกรัลจะมีเครื่องหมายอินทิกรัลแล้วก็จะมีตัวสุดท้ายก็คือตัว dx นี่คือเครื่องหมายของมัน จะมีแล้วก็เอาโจทย์มาไว้ตรงกลาง โจทย์คือสิ่งที่อยู่ตรงกลาง ที่เขาอยากถามหาคือสิ่งที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ ยกตัวอย่างข้อนี้ ให้ integrate 4x ยกกำลัง7ลบ 3x ยกกำลัง4บวก 5x ยกกำลัง2ลบ x แล้วบวก1ก็ให้ integrate ตัวนี้ เพราะฉะนั้นครูขอไปบรรทัดเดียวเลย บรรทัดเดียวก็คือ integrate เสร็จแล้วเครื่องหมายอินทิกรัลจะหายนักเรียนดูนะคะ ข้ามบรรทัดไปเลยค่ะ จาก 4x ยกกำลัง7จะได้ 4x ยกกำลัง8ส่วน8ตัดกันแล้วได้ x ยกกำลัง8 4ตัด8ได้ส่วน2เห็นไหมคะได้ตัวนี้ ตัวนี้เลย ลบ 3x ยกกำลัง4ก็จะได้ลบ 3x ยกกำลัง5ส่วน5เห็นไหมคะ 3x ยกกำลัง5ส่วน5บวก 5x ยกกำลัง2 integrate ออกมาก็จะได้ 5x ยกกำลัง3ส่วนด้วย3ลบ x ก็จะได้ลบ x ยกกำลัง2ก็ส่วน2บวก1ก็เติม x เข้าไปบวก 1x แล้วก็บวก4บวก 1x แล้วก็บวก4สุดท้ายแล้วก็คือได้บรรทัดนี้เลยเวลาเรา integrate เสร็จแล้วเวลาเรา integrate เสร็จแล้วค่ะนักเรียนสังเกตดูเครื่องหมายอินทิกรัลจะหายเครื่องหมายอินทิกรัลก็คือเครื่องหมายคล้ายๆถั่วงอกกับ dx จะหายไป ก็เหมือนคือคล้ายๆกับคราวที่แล้วแค่ใส่สัญลักษณ์แค่นั้นเองเนาะ แค่ใส่สัญลักษณ์แค่นั้นเอง นะคะ เดี๋ยวเอาสูตรให้ก่อน ทันครูไหมลูก มันคือเรื่องเดียวกันกับรอบที่แล้วทันครูไหมคะ ที่ใครตอบครูแล้วครูยังไม่ได้ให้คะแนนบ้างเมื่อกี้ลืมถามคะแนนไปหรือเปล่าเนี่ย
ทันค่ะ
นี่ตอบ โอเคนะคะ นี่ประมาณนี้ เพราะนั้นอ่ะนี่ข้อสุดท้ายของวันนี้ ทำให้ดู จงหาปริพันธ์ไม่จำกัดเขต เรื่องสุดท้ายจะเป็นปริพันธ์จำกัดเขตนะ อันนี้ไม่จำกัดเขต คือไม่มีหัวท้ายของ ไม่มีตัวเลขอยู่ข้างบนท้ายของเครื่องหมายถั่วงอกเนี่ย เครื่องหมายอินทิกรัล เพราะฉะนั้นข้อนี้หาได้ในหนึ่งบรรทัดเลยค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ x ยกกำลัง
ห้า
เอายาวเลยค่ะ ยาวไปเลยค่ะ x ยกกำลัง5ส่วน
ห้า
5บวก
สามเอ็ก
3 x ยกกำลัง
สาม
3ส่วน
ส่วนสาม
3บวก
ห้า
5 x
เอ็ก
ยกกำลัง
กำลังสอง
2ส่วน
สอง
2แล้วก็อย่าลืม บวกอะไรคะ
บวกซี
บวก c เหมือนกันกับเรื่องที่แล้ว เพียงแค่ตัวนี้ใส่สัญลักษณ์แค่นั้นเอง ตอบเสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ อ้าว มีอะไรตัดกันได้ตัดนะ มี3ส่วน3ตัดกันได้ใช่ไหมคะ ตอบใหม่ เพราะฉะนั้นก็จะได้ x ยกกำลัง5ส่วน5บวก x ยกกำลัง3บวก 5x ยกกำลัง2ส่วน2และบวก c ค่ะ ข้อสุดท้ายของวันนี้ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ครูน่าจะเก็บงานชิ้นสุดท้ายคือชิ้นที่8จบที่งานชิ้นที่8แล้วก็ สอบ อีก10คะแนน10คะแนนคือ 25 integrate 5เป็นสอบข้อสอบ Google Form นะคะเป็น choice เลือกนะคะ เพื่อนักเรียนเห็นแนวข้อสอบบ้างนะ โอเค โอเคจ้า เข้าเรียน31คนรวมครูเป็น32เนาะ เดี๋ยวให้ ใครกำลังบันทึกเอ่ยเมื่อกี้
ปิ่นกมลค่ะ
ปิ่นกมลปิ่นกมล
หนูค่ะ
จ้ะ ปิ่นกมลกดหยุดบันทึกให้ครูแล้วก็ส่งไฟล์ให้ครูหน่อยนะเดี๋ยวครูจะเอาไฟล์ให้ 6/2เอาไฟล์ลงคลิป โอเค กดหยุดบันทึกได้เลยจ้ะ เดี๋ยวครู แคปหน้าจอ